สวัสดีครับ ในเรื่องถัดไปนะครับก็จะยกกรณีศึกษานะครับ ที่ประสบความสำเร็จนะครับที่เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับก็คือ JQ ปูม้านึ่งนะครับ Delivery นะครับอันนี้จะเป็น กรณีศึกษาที่เขาประสบความสำเร็จนะครับจากการที่เขาทำ ธุรกิจผ่านทางด้านการสื่อสารนะครับผ่านเทคโนโลยีนะครับในการจัดจำหน่าย นะครับเรามาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ คือในตัวของบริษัท JQ ปูม้านึ่ง Delivery เนี่ยที่จริงเขาเป็นผู้บุกเบิกนะครับใน อาหารที่ ส่งตรงหรือ Delivery ไปถึงมือลูกค้าจากฟาร์มเลี้ยง ไปถึงมือผู้ทานนะครับ ในตอนแรกนะครับของบริษัทนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาก็เริ่มต้นจาก ในองค์กรของเขาเองก่อนที่เขาทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งแล้วเขาก็ นึ่งปูนะครับทานและเหลือเขาก็เลยมาให้เพื่อนที่ทำงานทาน พอให้เพื่อนที่ทำงานทานเสร็จปุ๊บเขารู้สึกว่า ดีนะมีอีกไหมนะทางเจ้าของเขาก็เลยเริ่มต้น ในการโอเคงั้นเราก็ลองมาจัดจำหน่ายให้กับคนที่อยู่ในองค์กรแล้วก็เริ่มขยายตัวไปว่าถ้าเราจะลองขายล่ะ เราจะขายแบบไหนดีก็ผ่าน ทางรูปแบบของเฟซนะครับในการขายปูม้านะครับจนณปัจจุบันมียอดขายสูงถึง10ล้านบาทต่อเดือนนะครับ ในรูปแบบของลูกค้าที่เขาสั่งอาหารนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นรูปแบบของทำได้หลายทางนะครับก็คืออาจจะมีการยกหูโทรศัพท์โทรมาสั่งบ้างหรือว่าจะเป็นการส่ง สั่งทาง Facebook นะครับ Line Admin หรือ Instagram เราจะเห็นว่ารูปแบบการสื่อสารในการสั่งอาหารเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แทนที่เขาจะสั่ง Delivery ผ่านเอกสารหรือผ่านทางโทรศัพท์เพียงอย่างเดียวเขาสั่งผ่านโซเชียลมีเดีย นะครับในการสื่อสาร นะครับตลอดจนณปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาตัวของรูปแบบของเขาเองโดยที่เขาวางอนาคตของเขาไว้ว่าเขาจะผลักดันตัวธุรกิจเขาเนี่ยเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้ได้แล้วก็มองตลาดที่เป็นอาเซียนมากขึ้นเพราะว่าทำไมเขามองตลาดอาเซียนได้เพราะว่าเขาสามารถสั่งผ่านทาง Facebook แล้วก็ Line และ Instagram ดังนั้นเขาสื่อสารผ่านทาง channel เดียวกันนะครับกับคนต่างประเทศได้ด้วยเช่นกัน นะครับดังนั้นเขาก็มองในเรื่องของกลุ่มคนเช่น กลุ่มสัญชาติลาว สิงคโปร์ แล้วก็จีนที่เขาสนใจนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปแบบนะครับของบริษัทนะว่าเขาดำเนินงานยังไงบ้างนะครับในการจัดทำธุรกิจแบบนี้นะครับ บริษัทนะครับ JQ ปูม้านึ่งเนี่ยเขาก็พยายามสร้างเพจให้สวย นะครับเข้าถึงคนนะครับที่ง่ายตอบคำถามได้ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับให้เกิดการพัฒนาเกิดการจ่ายเงินที่สะดวกรวดเร็วได้จนปัจจุบันคือมีการกินปูแบบผ่อนได้ด้วย ดังนั้นเขาก็ทำ contract นะครับกับธุรกิจเช่นธนาคาร ถ้าผ่านตรงนี้ธนาคารเขาสามารถลด นะครับทยอยตัดจ่ายนะครับได้นะครับ ดังนั้นคุณจะสั่งปาร์ตี้แล้วสั่งปูมา10,000เนี่ย คุณก็สามารถทยอยจ่ายได้ไม่จำเป็นต้องจ่ายเต็มในอดีตก็ต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นนะครับ รูปแบบในการจัดการของ บริษัท JQ ปูม้านะครับ ก็จะมองว่ารูปแบบของธุรกิจเขาเนี่ยเขาจะแบ่ง ออกไปได้หลายส่วน เช่นแผนกออฟฟิศ นะครับ โดยที่จะมีรูปแบบของการที่ดำเนินงานคือรับผิดชอบคือรับสายลูกค้า ตอบคำถาม Fanpage อาจจะมีการทำโปรโมชั่น หรือจะดูเรื่องของการเงินนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการทำงานในแผนกออฟฟิศ ถัดมาคือเป็นแผนกครัวกลางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการคัดสรรวัตถุดิบ คัดสรรวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็กระจายไปยังสาขาต่างๆนะครับ 8 แห่งนะครับ แล้วก็ใน 8 แห่งนั้นที่ทำอาหารเนี่ยก็จะเป็นครัวแต่ละสาขานะที่ประกอบอาหารตามออเดอร์ของลูกค้า ลักษณะโครงสร้างก็จะคล้ายๆกับโครงสร้างที่เป็นแบบแนวราบนะครับ ที่เขาพยายามจัดสรรกลุ่มของการดำเนินงานเนี่ยออกไปเป็นแต่ละส่วนๆนะครับที่เกิดขึ้น ในรูปแบบของการจัดส่งนะครับเขาก็ใช้วิธีการสร้างพันธมิตรนะครับ โดยที่เขาจะส่งผ่านมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ก็เป็นคนที่ทำดีลกัน ซึ่งไม่ได้มาเป็นพนักงานกับองค์กรเองนะครับ หรือผ่านรถทัวร์รถตู้สาธารณะนะครับ รวมถึงถ้าอยู่ไกลมาก ส่งที่สนามบินนะครับ ผ่านสายการบินโดยที่เขาอาจจะใช้รูปแบบของการสร้างเครือข่ายจากสายการบินนกแอร์นะครับ ในการส่งไปให้กับลูกค้าได้นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่ารูปแบบของการจัดโครงสร้างหรือการใช้การสื่อสารต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้รูปแบบนะครับที่เป็นแบบสมัยใหม่ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับในการบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะครับ ทุกธุรกิจนะครับที่เป็น SME ก็สามารถนำรูปแบบของการ บริหารจัดการโครงการ หรือจะเป็นรูปแบบของการสื่อสารที่เขาใช้นะครับในการขยายตัวเนี่ยสามารถทำนะครับทำตามได้ สามารถเลียนแบบได้ แล้วก็หรือว่าสามารถปรับใช้ได้กับธุรกิจนะครับที่เป็นสตาร์ทอัพอื่นๆนะครับ นะดังนั้นก็ในเรื่องนี้ก็ขอ จบเท่านี้นะครับ